ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 วันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 นายยุทธนาหยิมการุณ ประธานชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร นายกสมาคมชาวเพชรบุรี และอุปนายกฝ่ายบริหาร สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สมท 59 ปี นำคณะกรรมการชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร และข้าราชการในกรมศุลกากร ร่วมเดินทางไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตามโครงการเพิ่มแต้มบุญปาน้ำใจ ชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร ร่วมกับด่านศุลกากรแม่สอด ต่อมาสายๆของวันนี้ได้ออกเดินทางจากสโมสรกรมศุลกากร และแวะเยี่ยมชมตลาดหลวงปู่ทวดอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปมากมาย คอยบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจแวะมาเยี่ยมชมในช่วงวันหยุดยาว แวะกราบขอพรหลวงปู่ทวดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 1 มิถุนายน 2567 ที่ห้องอาหารเพลิน ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ ปรพลอดิเรกสาร ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรี ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิด สุทินบัวตูม ผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทย และอดีตอนุกรรมการปปช.โดยมีศาสตราจารย์พิเศษพิชามหาคุณ อดีตกรรมการปปช.อดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และดร.อดิศรชัยคุปต์รองอัยการสูงสุด พร้อมด้วยพี่ๆเพื่อนๆในวงการศาลอัยการ ทหาร ตำรวจ ปปช.มาร่วมอวยพรอย่างคับคั่งเมื่อเร็วๆนี้ สมาคมศิษย์เก่านวลนรดิศจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลนวลริมเลครั้งที่ 2 เส้นทางกรุงเทพชะอำหัวหิน ชิงถ้วยเกียรติยศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี นายจรุงพันธ์ก่อเกียรติตระกูล คณะกรรมการจัดการแข่งขันแรลลี่นวลริมเลครั้งที่ 2 กล่าวถึงการจัดกิจกรรมครั้งนี้ว่าเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีระหว่างนักเรียนเก่าในรุ่นต่างๆ ถือเป็นประเพณีประจำปี และเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน โดยเฉพาะเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต รวมทั้งสนับสนุนกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนที่กำลังก้าวขึ้นสู่แนวหน้า รวมตลอดจนช่วยเหลือครูอาวุโสที่เจ็บป่วย โดยแรลลี่การกุศลนวลริมเลครั้งที่ 2 จะเริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่ 6 และวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 นี้ เมื่อเร็วๆนี้เชฟเคลสนำเมนูอาหารพร้อมทานและขนมหวานจัดแสดงบูธในงาน
ไทเฟก
อนุก้าเอเชีย 2024 ด้วยแนวคิดกล่องนี้ดีที่สุข เพราะอาหารเป็นตัวแทนการส่งต่อความรักและความอร่อย ที่รังสรรค์ด้วยใจของเชฟแนวหน้า เพื่อสร้างความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ร่วมสนับสนุนการเข้าถึงอาหารคุณภาพหลากหลาย พร้อมคุณค่าทางโภชนาการ จากการใช้วัตถุดิบระดับพรีเมียม โดยกำไรทั้ง 100% จะนำคืนสู่สังคมผ่านเชฟเคลส โปรเจกต์วิสาหกิจเพื่อสังคม เพื่อสร้างโอกาสและมอบแนวทางประกอบอาชีพ ในวงการอาหารให้แก่เด็กและเยาวชนผู้ห่างไกล และได้โอกาสได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืน บริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456